สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา เบอร์โทร 0644787995 ID Line nut240825 ค่ะ EP นี้นะคะ แบ่งโชค 9 ชั้น ดำชมพูนะคะ ดำชมพู มีระบบรากนะคะหนึ่งหน่อค่ะหนึ่งหน่อ ใหญ่ค่ะใหญ่ สำหรับต้นนี้นะคะเป็นใบที่หนาดีค่ะ แล้วก็ทนโรคนะคะ หนาดีแล้วก็ทนโรควันนี้แบ่งนะคะ อันนี้นะคะ ตัดสดเลยนะคะ ตัดสดเลยลูกค้าก็สามารถนำไปปลูกได้เลยนะคะ หรือว่าจะนำไปแช่น้ำก่อนก็ได้นะคะ ในกรณีแช่น้ำนะคะก็คือเขาสามารถอยู่ในน้ำได้นะคะ แล้วก็แช่ไว้เป็นน้ำธรรมดานะคะ ไม่ได้ผสมอะไรเลย แล้วก็วางไว้ปกติค่ะ จะทำการเปลี่ยนน้ำทุกวันหรือว่าไม่เปลี่ยนเลยก็ได้นะคะ รากเขาก็จะ งอกขึ้นมาอีกเยอะเลยนะคะ ตัวนี้เป็นดำชมพูนะคะดำชมพู ต้นใหญ่ๆกันไปเลยนะคะ ทนโรคค่ะ ทนโรคด่างดีค่ะ ด่างดีแล้วก็สีก็มาแล้วนะคะ อันนี้ให้ที่ 300 ส่งฟรีนะคะ 300 ส่งฟรี ใครสนใจนะคะ ก็โทรหานุชได้เลย 0644787995 นะคะ หรือว่าจะแคปส่งให้นุชทางไลน์ก็ได้ค่ะ nut240825 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ